สวัสดีครับ ขอนอนที่นี่หนึ่งคืนนะครับ
พ่อดูข้างนอก
เราเราจะนอนเฉยๆครับ เราจะไม่เสียงดัง ได้ไหมครับ เนี่ยมีมีผมนะครับ แล้วก็น้องบิงน้องไบร์ทได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราต้องนอนกันที่นี่ก่อน เริ่มมืดแล้ว ข้างนอกมันอันตราย เราอยู่ในนี้แหละ เรามีพี่ๆเขาเนี่ย พี่ๆเขาเป็นมนุษย์ถ้ำอะจะคอยดูแลเรา
เขาเอา วิ่งมาจับมือกัน มันไปเล่นสนามเด็กเล่นกันบิงเดี๋ยวพ่อแบงค์พาไป บิงอันนี้เราห้ามเอามือไปแหย่นะเพราะว่าเดี๋ยวมีตัวอะไรกัดมือเรา ที่มีมีเชื้อ เพื่อวันนี้เราจะมาไปเล่นสนามเด็กเล่นกันค่ะ
ไปดูกันเลย แต่ว่าทางที่เราจะเดินไปสนามเด็กเล่นเนี่ย มันอันตรายนะ เราต้องค่อยๆเดินด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าแถวๆเนี้ยอาจจะมีสัตว์ร้ายตัวใหญ่ๆ นานาชนิดเยอะแยะมากมายเลย
เพราะว่ามันคือป่า
มันคือป่านี่เองดูสิ พี่น้องเพื่อนๆ มีถนนด้วย แล้วก็ตรงถนนเราต้องระวังด้วยนะ เร็วๆรีบข้ามถนนวิ่งเร็ว วิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่งวิ่ง ไป
ถนนล่ะ
เราต้องเดินเข้าไปในป่าตรงนี้อ่ะเพื่อนๆ เอาใจช่วยน้องไบร์ทด้วย
สนามเด็กเล่นอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่ ตอนนี้นะครับ เราต้องมาลุ้นว่าเราจะเดินผ่านสัตว์ร้าย
เราต้องเดินเบาๆ
ใช่ เดินเบาๆนะ ในนี้มีสนามเด็กเล่น แต่ว่า แต่ว่าสัตว์ร้ายอ่ะ ตัวใหญ่ๆนะ เห็นป่ะตรงนั้นนะไบร์ท เห็นตูดมันเปล่า ขามันใหญ่มากเลยอ่ะ เฮ้ย น้องไบร์ท น้องบิง หนูเห็นเปล่า ไบร์ทเริ่มเห็นเหรอ ไบร์ทไบร์ทไหนรอก่อน รอก่อนลูก ค่อยๆเดินให้พ่อนำ ให้พ่อเป็นคนเดิน หนูเห็นปะ
ไปนำได้ไหม
โอ้เด็กๆเริ่มกลัว ดูสิ ต้นไม้เยอะแยะเลยอะ ต้นไม้ใหญ่มากเลยอะ แล้วตอนเนี้ยอากาศก็เริ่มหนาวแล้วใช่ไหม เราต้องรีบเดินแล้วล่ะ ไป จับมือพ่อ จับมือพ่อไว้
เดี๋ยวสัตว์จะออกหากิน
ไป ตอนนี้นะครับ ใกล้จะมืดแล้ว เราต้องรีบหาที่อยู่ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดมืดแล้วอ่ะ สัตว์ร้ายอาจจะออกมาหากินได้ ไป จับมือพ่อไว้ จับมือไว้นะ จับมือไว้ให้แน่น โอเค ไป พ่อแบงค์เห็นเหมือนหางอะไรอ่ะ ใช่ไหม บิง นั่งตรงนี้ก่อน เรานั่งก่อน เราต้องนั่งตรงโขดหิน พ่อแบงค์เหมือนเห็นหางอะไรตรงนั้นน่ะ น้องๆเห็นไหม
หนูเห็นหน้า
เห็นตรงไหนลูก
มัน มันเหมือนทีเล็กอะ
ฮะ
ทีเล็กอะ
ฮะ อยู่ตรงไหนลูก เสียงเบาๆเสียงเบาปิดปากไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวไดโนเสาร์อาจจะได้ยินเรา ไว้เอาผ้าปิดปากไว้จะได้ไม่ได้กินโอเค ตอนนี้นะครับเราต้องพรางตัวจากไดโนเสาร์ไบร์ทมีบิงมีผ้าปิดปากมาเปล่า อุ้ยน้องบิงไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรหายใจเบาๆนะลูกไหนลองหายใจเบาๆสิอุ้ยมดเหรอมดอุ้ยดูนี่มดเริ่มจะกัดน้องบิง มดแดงอ่ะ มดจะกัดน้องบิง ตอนนี้เด็กๆเริ่มง่วงนอนกันแล้ว เรายังหาที่พักไม่ได้เลยอ่ะแล้วในนี้ก็อันตรายด้วยไปะปะน้องไบร์ทจะหลับแล้ววะไปเร็วไป เราไปหาที่นอนกัน
ขาใครอ่ะ ขาใหญ่ๆอ่ะ
ขาไดโนเสาร์นะสิ
ไม่ใช่ไดโนเสาร์ของจริง
ใช่ปะ เฮ้ย ใช่จริงๆอ่ะ ไบร์ทเสียงเบาๆนะ ไปไปพ่อแบงค์เหมือนเจอที่นอนแล้วเราเจอถ้ำแล้ว เฮ้ยในนี้มีคนอยู่ด้วยอ่ะ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ขอพักที่นี่ได้ไหมครับหนึ่งคืน โอ้ปาติ
อะไรนี่ตลกมาก
มาบิงไบเข้ามาในนี้เร็ว เขาเขาบอกว่าให้เราพักได้หนึ่งคืน
ดูอะ
เดี๋ยวพ่อถามเขาก่อนเขาเป็นคนป่าเนี่ย เขาเป็นคนมนุษย์หินขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับขอพักที่นี่หนึ่งคืนนะครับ โอเคเขาให้เราพักที่นี่มาเข้ามา
Okay.
มาเข้ามาเข้ามานั่งตรงนี้นี่มีที่นั่ง
พ่อแบงค์ มาดูอะไรนี่ตลกมาก
ไหนลูกหนูเจออะไร
ตลกมาก
สวัสดีครับขอนอนที่นี่หนึ่งคืนนะครับ เราเราจะนอนเฉยๆครับเราจะไม่เสียงดัง ได้ไหมครับ เนี่ยมีมีผมนะครับแล้วก็น้องบิงน้องไบร์ท ได้ใช่ไหมครับป่ะป่ะเขาบอก
Okay.
พ่อแบงค์ดูอะไรนี่ข้างล่าง
ให้เรานอนได้ ใช่ป่ะเขาให้เรานอนได้ลูกมานั่งตรงนี้เดี๋ยวเราต้องนอนกันที่นี่ก่อนเริ่มมืดแล้วข้างนอกมันอันตรายเราอยู่ในนี้แหละเรามีพี่ๆเขาเนี่ยพี่ๆเขาเป็นมนุษย์ถ้ำอ่ะจะคอยดูแลเรา นี่พี่เขาใจดีมากพี่เขาตัวใหญ่มากๆเลยนะ น้องๆดูสิ ดูขาพี่เขาสิ ตอนเนี้ยมนุษย์ถ้ำอ่ะเขาใส่กางเกงแบบว่ากางเกงเป็นต้นไม้ใช้ต้นไม้มาทำเป็นกางเกงน้องๆดูสิ แล้วแล้วมนุษย์ถ้ำอ่ะผมก็จะยาวเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะไม่มีที่ตัดผม มนุษย์ถ้ำอ่ะเขาจะมีการเขียนถ้ำด้วยเห็นไหมเขากำลังเขียนถ้ำอยู่เขียนถ้ำเป็นรูปต่างๆนี่นี่นี่เห็นไหมเขาเขียนเป็นรูปคนด้วย โอ้เขาเขียนถ้ำเป็นรูปต่างๆนี่นี่อันนี้เขาไม่ได้เขียนเขาเอามือแปะเลยอ่ะเหมือนที่เราเล่นมือระบายสีเลยอ่ะเห็นไหมเขาระบายสีมือแล้วก็ทาบลงไปตรงนี้ก็มีทาบลงไป โอ้เต็มไปหมดเลยใช่น้องบิงน้องไบร์ทเริ่มทาบแล้วเหรอ เช้าแล้วเราต้องไปหาที่อยู่ใหม่แล้วเพราะว่าเขาให้เราอยู่คืนนึง ไปกันต่อไหมไปออกเดินทาง
กลัวมา ของจริงอ่ะ ฉันว่าตัวมันเหมือนของจริงอ่ะ
โอ้เจอไดโนเสาร์ตัวน้อยด้วย ไดโนเสาร์ตัวน้อย
แต่ว่าเราออกเดินทางกันก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องบิงน้องไบร์ทพ่อแบงค์เจอจระเข้ จระเข้อยู่ข้างใน
มือเรา
โอ้ ตัวนั้นกินกินต้นไม้หรือเปล่า เหมือนจะมองเราอยู่ ดูจระเข้เหรอ ไปเดินไปดูจระเข้สิ โอ้เรากำลังเดินทะลุป่าอุ้ยเจอช้างเหรอ elephant ที่เรา
ออกไม่ได้
เฮ้ยไบร์ทโดนช้างดูดนิ้ว <laughs> เฮ้ยไบร์ทไบร์ทข้างในนั้นมีโครงกระดูกด้วย ไปดูกัน โครงกระดูกปลาฉลามเหรอ ไม่ใช่เป็นโครงกระดูกอะไรสักอย่าง โห
กระดูก เดนสองจะได้หรือเปล่า
โห พ่อแบงค์ไม่รู้เลยอะแต่ว่าชื่อมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะแต่เหมือนจะเป็นโครงกระดูกสัตว์น้ำอาจจะเป็นปลาวาฬหรือไม่ก็ปลาฉลาม
เราไปกัน
ไปไปเราไปกันดีกว่า
พ่อ อันนี้ พ่อแบงค์พ่อแบงค์เคยบอกว่าช้างผู้ชายมี งวงไหมอ่ะ
งางา ถ้าช้างตัวผู้ ช้างตัวผู้หรือว่าช้างผู้ชาย จะมีงายาวมาก แต่ถ้าช้างตัวเมีย บางตัวก็จะไม่มีงาเลย น้องบิ๊กน้องไบร์ทเราพาเพื่อนๆไปดูจระเข้กันดีกว่า นี่ไงจระเข้ อู้ อู้ จระเข้ตัวใหญ่ ดูปากมันสิ ปากมันใหญ่มากๆอู้ ระวังนะไบร์ทบิงจระเข้ตัวเนี้ยนอนอาบแดดอยู่จระเข้อะชอบนอนตากแดด ฮะ อยู่ข้างบนนั้นน่ะ
หมาไดโนเสาร์
เห็นยัง เห็นไดโนเสาร์ยัง แต่น้องบิงน้องไบร์ทไม่ต้องกลัวนะไดโนเสาร์ตัวเนี้ยเป็นไดโนเสาร์กินพืช ไม่ทำร้ายคน แต่เด็กๆก็อย่าไปเข้าใกล้เดี๋ยวไดโนเสาร์จะตกใจ
ปากปากเหมือนเป็ดเลยอ่ะ
นี่ไง ถ้ำที่เรานอนเมื่อคืน มนุษย์ถ้ำอ่ะใจดีมากๆหาอาหารให้เรากินด้วยนะ คืนนี้เราจะมานอนที่นี่อีกไหมลูก หรือว่าเราจะไปนอนที่อื่น โอเค เราต้องมาเดินผ่านไดโนเสาร์กินพืชตัวใหญ่เราไปดูขาของไดโนเสาร์กันดีกว่า โอ้โหตอนนี้เรามาเดินลอดใต้ตัวไดโนเสาร์เลยอะ ไบรท์นั่งทับเล็บไดโนเสาร์เลยเหรอ ผิวของไดโนเสาร์อะแข็งแรงมากแล้วก็ขรุขระ โห แข็งปะ
เจ็บมืออ่ะ
เจ็บมือเลยอ่ะ น้องไบร์ทดูนะ เดี๋ยวพ่อจะถ่ายไดโนเสาร์ใหญ่ให้ดู ปื๊ดติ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 ดพ่อแบงค์กำลังจะขึ้นไปดูหัวของไดโนเสาร์สูงมากๆโอ้อยู่บนฟ้านู่นเลยอ่ะ